ผู้ตัดสินก็ครับเริ่มเป็นชลบุรีที่ได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อน ชุดสีขาวนะครับทีมเยือน หาจังหวะสับหลอกไม่มีใครมาแล้วมาแถวสองมาที่คูชิดะแล้วพิภพอ่อนโมโอ้โหติดเตียโก้คุณย่าว่าก็
หนสองหนนะครับชลบุรี ดูวางเท้าซัด โอ้ยืนอยู่เฉยๆอยู่แล้วเชียว
<laughs>
<laughs> ตีโก้กุญย่าโอ้โห
โดยที่เปิดเองเปิดโด่งมาโดนดักไม่ได้ จังหวะสอง รัชนาถ ก็ไม่ไปไหนไกลครับเป็นนูรูนลงพื้นได้นูรูนเจอรัชนาถพวดเข้ามาเป็น
ตัวเล็กกว่าเลยครับนูรุนศรียันเกมครับโยกแล้วเป็นรัชนาถ <laughs> พอเห็นรัชนาถเข้ามานี่เรียกฟาวได้ทันทีครับนูรุน
ครับดูกรกฎ เล็งแล้วปั่นโค้งมาเสาสอง <laughs> มีตัวดอดเข้ามาในไม่ยังไม่ออกได้โขกแล้วก็1-0เลยครับ ของชลบุรีจากจังหวะที่มีตัวเสาสองโขกเข้ามาแล้วตั้งมาแล้วธงผู้ช่วยไม่ขึ้นแต่ว่ายังไม่ออก
มีเหมือนเป็นลูกสูตรเลยครับจังหวะวางโยกของใครเพื่อนดูครับบอมจากกรกฎดูครับ
ครับแอนเดอร์สันสูงไป
วางมาเนี่ย ยังไม่ออกครับโอ้โห
ครับ
เท้าเร็วจริงๆแล้ว สูงกว่าใครเพื่อนครับโขกก่อนเลยครับ
โอ้ย
อ๋อมา ไม่แน่ว่าถ้าไม่โดนตัวเคลียร์บนเส้น
อาจจะทันนะ
ปินโต้อาจจะทันด้วยเพราะว่ามา
ครับ
ยืนจังก้ารอไว้อยู่แล้วครับทาฮาร่าครับ มาโดนส้นเท้าของทาร่าแล้วบอลก็เลยทำให้บอลมันเนี่ยครับบอลมันเปลี่ยนทางมากระทุ้งใส่ตัวของปินโต้อีกครั้งหนึ่งครับ22 นาทีแรกครับแอเดอร์สันมงให้กับ
มาแล้ว ดวลกับคริสต์มาสใหม่ไหลย้อนมาให้กับทางพิภพอ่อนโมแล้ว จังหวะนี้เตียโก้บอลจะไม่ออกนะครับ
เป็นเกมริมเส้นที่ชลบุรีมีเวลาเหลือเฟือบ้างครับเพื่อจะพาเข้ามาสู่กลาง <laughs> ห่างประมาณสักฟุตหนึ่งครับจังหวะเหยียดเท้าตวัดของเตียโก้คุณยา
กด โดก หนีกรกฎได้มาดันสองณัฐพงษ์เปิด <laughs> เหมือนจะฉลับหน่อยๆ เจ้าตัว มาจนสุดทางแล้วก็
ด้านในไม่มีใครโฉบเข้ามาด้วยเลยครับไม่มีใครวิ่งหาช่องว่างให้คาโตะดูครับพอเหลือไปแล้วไม่เจอใครก็เลยวางเท้าส่องเองซะเลยครับบอลเชิดข้ามคานนะครับขวาของยูสเกะคาโตะ
เราว่าจะ ได้ลุ้นตีเสมอก่อนจบครึ่งแรกหรือไม่บอมโดงโดนเสาสองโขกย้อนมาที่สินทวีชัยโอ้โหยิงโขกจังก้าลูกนี้
บอลของชลบุรีครับขึ้นทางซ้ายครับณัฐพงษ์สมณะ เปิดมาคนเดียวครับโอ้โห สุดๆครับ 2-0 นาที 54 เตียโก้คุนย่าครับ พอเหลือบเห็นว่าปินโต้ออกมาเนี่ยคุณย่าฟาดทันทีครับพอเห็นว่าปินโต้ออกคุณย่าเอาเลยครับโอ้โหโล่ง2คนไปไหนกันหมดครับแนวรับของทาง สมุทรสงครามครับโอ้โห
ไม่ล้ำด้วยนะครับมีตัวห้อยอยู่
ใช่ครับ กลายว่าแนวรับไปเหลือแบ็กซ้ายอย่างคริสต์มาสสมเป็นครับคู่เซนเตอร์โลไปขวาหมดเลยครับโลไปขวาและตรงกลางหน้าปากประตูโบหมดครับโอ้โหแล้วดู เนี่ยครับ คือถ้าไม่เหลือบเห็นด้วยหางตาว่าปินโต
อย่างอื่นไปได้เยอะนะครับกรกฎบอมมาทางเสาสองมาถึงชาคริตดูด เปิดย้อนมาไปที่เสาแรกให้กับกุญญาลูกนี้โอ้โห ปินโต้แปะทิ้ง
เจ้าตัวก็เลยบินปัดออกไปได้ง่ายๆครับเนี่ยครับคือบอลมันมาไม่ได้หนีตัวมากไม่ได้ออก
สลัดอาทิตย์สลัดหลุดแล้วเดี๋ยวก็ถึงเส้นหลังถึงจังหวะจะเปิดมาเปิดเรียดมาตรงนี้มีมาแล้วครับโอ้โหตีไข่แตกได้โดยคาโตะ1-2เอาละครับแม่กลองโอ้จะจังหวะลุยมาของทางอิสรพงศ์นะครับ
นาทีเป็น 1-2 โอ้โหเอาอีกแล้วครับ ชลบุรี นำก่อนก็ทำแฟนเสียว พอแฟนของทีมประตูคนน้องได้คึกอีกครั้งหนึ่งอิสรพงษ์เลี้ยวคอนเป็นจุดเปลี่ยนเกมของ ทีมเจ้าบ้านอีกแล้วครับหักเข้ามาด้านในคาโตะเปิดหน้าเท้าแปรยอดเยี่ยมมากครับ บอลเช็ดเสาไกลเข้าไป
1-2ไล่มาได้ พอจากข้างหน้ามามีเกี่ยวขากันธงไม่ขึ้นอ้าวถ้าธงขึ้นก็เป็นโอกาสของชัยเม่แล้วครับ กินจุมโต้ไม่ได้อุตส่าห์ดึงหลอกตามเก็บต่อ
ยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ครับชัยเมฆประกันชาดูครับโอ้โหโยก โยกแล้วยิงพอเหยียดขวางเนี่ยโอ้โหตะคริว ดูครับ วิ่งมาพอเหยียดตรงนี้ครับ ตะคริวหาทันทีครับสุขสยามชามณีเวช
อิสรพงษ์ลีละครเงยแล้วกระชากปัดพุ่งมาชินวิชัยชกมาได้ชกแต่แถว2เป็นอดุลเก็บได้เม่เลียงจี้มีด่านเดียวมีคริสต์มาสด่านนี้สับหลอกสับแล้วตรงนี้คริสต์มาสไปขวางเท้ามันได้โอ้โหไม่โดนคาน อุตส่าห์ปั๊มบอลเอาชนะปินโต้ได้ไล่เบียดสุขสยามอยู่แล้วโอสุรที่ย้ายบอลโอเสียดายอย่างนี้อาก็มาดูว่าชัยเม่เธอสักให้มาถึงแล้วก็โอ้โห ดูว่าฉลับหรือไม่โอ้โหยัง
ดูครับ บอลเข้าทางมาได้ยิงติดตัวบล็อกโอ้โห ได้ข้อมูลมาแล้วฮะหน้าแกเหมือน
จะ แล้วก็จบเกมเป็นว่าชลบุรีก็ทำได้ครับ
ก็เอาชนะ GSC สมุทรสงครามได้ 2-1
2นัดติดต่อกันชลบุรีด้วยสกอร์เดียวกันด้วยนะครับพวกเขาก็เก็บ3แต้มได้
ครับ